สบายดี มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ เฮามาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง ส่วนหวยลาว วันจันทร์กะแตกไป เจ็ดหกเนาะ มาลุ้นต่อแล้วพี่น้องเนาะ วันพุธก็สิมีวิ่งแปดกับหนึ่งเนาะ เลขเด่นก็สิมีหนึ่งหกแล้วก็แปดเจ็ดเนาะ เลขสองตัวก็สิมีหนึ่งห้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะ แปดหก เลขสามตัวก็ แปดหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแปดนั่นเองนะพี่น้อง โอ้ไปกลับเขาว่าเนาะ วิ่งรูดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เขาแน่บ่เขาแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮามาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงเล็กๆน้อยๆจากช่องสาวลาวใต้ Channel คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังช่องสาวลาวใต้บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้โดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจั่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวใต้นั่นเองเนาะ